รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใช่ ค่าเป็นมิลลิเมตรออกมาให้เรา
อ๋อ ตัวนี้ออก
ใช่ครับ เป็น 13 มิลนิดๆ ในสายตาก่อนว่ามันมีรอยฉีก
ดีเลย ดีครับ เป็นไง
เป็นหมอนค่ะ เป็นหมอน พอค่ะ ไม่ได้พอ พอจะได้ไม่เคล็ด
อ๋อ โมชิใช่ไหม เดี๋ยวเราไปซื้อบ้างเว้ย เวลาเราขึ้นเครื่อง น่ารักอยู่
ใช่ เราก็จะค่าเป็นมิลลิเมตรออกมาให้เรา
อ๋อ ตัวนี้ออก
ใช่ครับ เป็น 13 มิลนิดๆ ในสายตาก่อนว่ามันมีรอยฉีก
ดีครับ เป็นไง ชุดนอนเขาน่ารักเลย อันนี้ซื้ออันนี้ มันเป็นเสื้อเหรอ
เป็นหมอนค่ะ เป็นหมอน พอค่ะ ไม่ได้พอจะได้ไม่เม็ด
อ๋อโมชิใช่ไหม เดี๋ยวเราไปซื้อบ้างเว้ย เวลาเราขึ้นเครื่อง น่ารักดี
ก็ของครับเราก็มี ตามมาตรการ10มาตรการอย่างเข้มแข็ง นะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกัน รักษา ความเข้มงวดนะครับ ความปลอดภัย เพื่อ สวัสดิการของตัวท่านเองและครอบครัวของท่านด้วย ครับ ทางจังหวัดก็ ขณะนี้ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลพี่น้องทุกท่านนะครับให้มีความปลอดภัยในการเดินทางกลับ สู่ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับขอบคุณครับ ศูนย์ของเราเนี่ย นะครับ มีการเกิดเหตุ2ครั้งนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับขณะนี้3ราย นะครับ ก็ณวันนี้นะครับณวันนี้ก็สถิติ จะอยู่ขณะนี้นะครับ เกิดเหตุ2ราย นะครับ แล้วก็เสียชีวิต3รายครับ
ต่อไปมี สิ่งที่น่าจะเป็นห่วงไหมครับอีก 2-3 วัน
เราสั่ง กำชับทุกหน่วยนะครับ โดยเฉพาะทางอำเภอและทางท้องถิ่นนะครับ ให้ช่วยกันดูแล ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แล้วก็เตือนเรื่อง การดื่มสุรานะครับ การขับรถรวมถึงเรื่องวิสัยทัศน์ในการ เดินทางนะครับ เนื่องจาก สองเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มสุรา แต่เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ ของทางถนนนะครับ ก็ ขณะนี้ทางเราเนี่ยก็เตือนไปทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ ทุกชุมชน นะครับ อันนี้ก็ฝากทางท่านนายอำเภอนะครับ ทางท้องถิ่น ลงกันช่วยดูแลครับอย่างเข้มแข็งครับ
จุดตรวจแต่ละจุดในขณะนี้นะครับตามที่สื่อลงพื้นที่นะครับพบ หลายจุดที่ยัง โล่งๆอยู่ครับมีผู้ปฏิบัติงานในจุดนี้ ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ท่านมีการแก้ปัญหาอย่างไร
ตอนนี้เราได้สั่งให้ตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษของแต่ละอำเภอนะครับ กับชุดของท้องถิ่น นะครับ หากมีเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ยก็ขอให้แจ้งมา ทางอำเภอได้นะครับ แล้วก็จะลงไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ